เล่าประวัติ ผมเองเมื่อสมัย เรียน จบป สี่ ได้อยู่กับคุณยายตั้งแต่เล็ก คุณยายก็ได้เสียชีวิตลงก็ได้ บวชพระพ่อบวชเณร เพื่อบวช ให้คุณยายก็เสียชีวิต แล้วยายเสียชีวิต ก็ไปได้บวชที่วัดบูรพาราม หลวงปู่ดูลเป็นคนบวชเณรให้ คือสมัยเด็กๆเห็นพระแล้วกลัว พอไปได้อยู่ใกล้หลวงปู่ ผมรู้สึกว่าแปลก นิ่ง ไม่กลัวอะไรเลย มันหลวงปู่พูดว่า บวชแล้วไม่ต้องสึกนะ ผมก็ตอบว่าครับ บวชเสร็จก็ได้กลับมาที่บ้านที่วัดไตรรัตนารามก็ ตอนเย็นก็ได้ไป สวดงานศพคุณยาย ชื่อคุณยายพอรัตน์สมุทร อยู่จังหวัดสุรินทร์ บ้านทนงใกล้วัดไตรรัตนาราม พอมีมาปีหนึ่ง ประมาณบวชได้สักปีกว่า เกือบสองปี พระอาจารย์สมชายวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีได้ไปปลุกเสกเหรียญหลวงปู่ดูล ผมกับพระอาจารย์ ก็ได้พากัน ไปที่วัดบูรพารามด้วย ไปตอนกลางคืน การสวดปลุกเสก เหรียญหลวงปู่ดูล เวลาประมาณสักสี่ทุ่ม ผมกับพระอาจารย์ ที่ผมติดตามท่านท่านบอกว่าโยโอ้ เณรดูอะไรลงมาจากข้างบน ผมก็มองตามไปมันก็เป็นไฟแบบสีคล้ายๆสีเหลืองสีเขียว ขาวๆลงมา มันก็ลงมาตรงตึก กุฏิของหลวงปู่ดูลที่ท่าน หลวงปู่พัก แล้วก็ พอสักพัก ผมก็ลงพระอาจารย์ก็พาเดินพาเดินไปดูที่ข้างกุฏิก็ก็เห็นราก ประมาณคืบหนึ่ง คล้ายกับเถาวัลย์ ลงพระพระอาจารย์ก็หยิบใส่กระเป๋า แล้วก็ไปนั่งพระอาจารย์ก็พามานั่งที่เก่า ก็ได้ยินเขาคุยกันว่าหลวงปู่ดูลนั่งถ่ายรูป เป็นรูปหัตถบาสกับนั่งภาวนาอยู่เป็นชัดภาพเชิงซ้อนกัน ก็คุยกันพระก็ พระเณรที่อยู่กันแต่นั้นก็พากัน คุยกันเอ๊ะทำไมแปลก อีกสักพักได้ยินข่าวว่า อาจารย์สมสมชายวัดเขาสิมก็ถ่ายรูปไม่ติดเหมือนกัน ก็พากัน พูดเล่าลือกันเอ๊ะเป็นอะไร พอมีมีคำว่า หมอถ่ายติดแล้วทำไม ก็บอกว่ามี คนบอกพระอาจารย์บอกว่าให้ขออนุญาตท่านถ่ายรูป ให้ติด พอพิธีเสร็จเรียบร้อยเสร็จก็ไปพากันกลับวัดไตรรัตนารามคืน พอมาปีหนึ่งก็ เขาให้พระทุกวัด ไปเที่ยววัดเขาสุกิมเป็นจัดท่องเที่ยวเพื่อพระบรมธรรมพระพระพระสังฆาธิการ ผมก็ได้ติดตามพระอาจารย์ไปด้วย ไปก็ไปถึงวัดเขาสุกิมขึ้นลิฟต์ ขึ้นไปข้างบน พอขึ้นไปชั้นบนก็เห็น ท่านอาจารย์ชัยวัดเขาสุกิมเดินมาตรงบันไดมารับพระเณรไป พอดีท่านอาจารย์ชัยวัดเขาสุกิมเห็น ผมก็ ท่านก็เดินมาตรงอยู่ตรงบันไดขึ้นท่านก็พูดว่า เข้ามาเข้ามาเข้ามาเณรเข้ามา ก็ไปทั้งหมดมีตัวผมผมเป็นเณรคนเดียวนอกนั้นมีแต่พระภิกษุหมด ผมเป็นเณรติดตามองค์เดียวไปได้ไป เพื่อพระอาจารย์ให้ไปด้วยไง ก็ไปพอเย็นก็ได้นั่ง ต่อไปถึงเช้า ก็ได้ไปหาที่กุฏิที่พักอาศัยเสร็จก็ พอเย็นก็พากันลงมาทำวัด ก็ประมาณหกโมงเย็นก็พากัน ขึ้นไปหาเตรียมที่จะพักอาศัยอาบน้ำอาบท่า ตอนแรก พระอาจารย์ให้ผมนอนข้างล่างผมบอกโอ้ไม่กล้านอนหรอกติดภูเขา มองไปข้างบนก็มันเป็นเป็นเป็นป่า บอกว่าผมขอนอนข้างนอกได้ไหมชั้นสอง พอดีพระอาจารย์นอนได้แต่ ก็นอนนั้นฝนตกพอดี พอตอนเช้ามาแทบไม่น่าเชื่อ พระ เณรพระ พากันเดินมาที่ รวมตัวที่พระอาจารย์ผม พากันลงมาเห็นเอ๊ะนี่มันรอยอะไรกัน พากันดูบางคนเขาว่ารอยกระบอกวันแต่มีพระองค์หนึ่งที่แกคิดเรื่องรอยเท้านี่มันเป็นรอยเท้าเสือชัดๆเลย โอ้ผมตกใจเลยเอ๊ะทำไม ถ้าผมนอนข้างล่างคนนี้เสือก็กัดไปแล้ว ผมก็คิดในใจเอ๊ะแปลกแท้ ที่ไปก็ตอนเช้าฉันเสร็จก็พากันเดินทางไปที่แหลมเสด็จ แหลมเสด็จจังหวัดจันทร์ติดติดติดทะเล พากันพักอาศัยทำกิจวัตร ชมวิวอยู่สามวันสามคืนก็พากันกลับจังหวัดเดิมคืน แล้วก็ได้ยินเขาคุยกันว่าพระเณรที่วัดอาจารย์สมไข่เขาสุกิม มีเณรเดินไปบิณฑบาตพระเณรบิณฑบาตหมากัด หมากัดไม่ไม่ได้หมาวิ่งมาก็ ล้ม วิ่งมาก็เห็นจะไล่กัด มากัดไปเข้าก็มีแล้วก็หมาวิ่งมาถึงอย่างเณรก็ หมา ล้ม เขาลือกันว่ากัดก็ไม่เข้า แต่วันว่าเขามันมีเหล็กเหมือนกับเหล็กไหลต้นไม้จะเป็นหินตั้งอยู่บนศาลาใหญ่ผมก็ได้ไปดู เป็นเหล็กไหลก็เห็น เป็นไม้กลายเป็นหินก็มี แล้วก็เขาเล่าคุยกันว่าพระอาจารย์เคยเคยมาอยู่ที่วัดเขาสุกิมที่นี่เคยมี มีพญามีงูจงองจงอางมาอยู่ข้างๆกว่าคนขึ้นไปเห็นพระอาจารย์เห็นงูอยู่ข้างๆแล้วก็บางคนเขาว่า มีผู้ก่อการร้ายขึ้นไปเพื่อจะ ไปทำร้ายท่านก็ทำไม่ลง มายิงก็ไม่ออก ยิงก็ไม่คือลูกกระสุนไม่ออกจากลำกล้อง ประวัติ ท่านมันก็ว่าอยู่ในดงพวกผู้ก่อการร้าย แต่ประวัติหลวงปู่ดูล ที่ได้ยินข่าวกันคือท่านออกไป ในเข้าเดินเดินไปทำกิจ ทำภารกิจในในโบสถ์สามวันสามคืนก็ไม่เห็นท่าน ออกมาเราก็เล่าเรื่องกันว่าพอครบสามวันท่านก็เดินออกมาเห็นจน พระภิกษุ ในวัดบูรพารามก็พากันตกใจแปลก ทำให้เล่าซื้อกันมาต่างนานาว่าบางคนก็มีพวก ปกปงมือปืนแอบมาปลงท่านก็ ยิง ไม่ออก นี่คือเกจิอาจารย์ดัง ปีจิประวัติท่านเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น หลวงปู่สาม พระดังๆที่ในสุรินทร์ก็มีหลวงปู่สามปู่หง หลวงปู่เจียม สี่ห้าองค์ที่ผมรู้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ดังมากในจังหวัดสุรินทร์ สาย กรรมฐาน เกิดผมเกิดมาชาติผมมีบุญวาสนาได้รับใช้ท่าน แต่พระอาจารย์ที่ผมติดตามกับท่านกันว่าใครจะมาหาท่านท่านยังนั่งสมาธิท่านรู้แต่มีท่านมีของดีเยอะ นี่แต่ก่อนท่านเคยเป็นทหารไปรบเกาหลีไว้เอ็มสิบหกยิงที่ลูกหมวกแต่ ทำร่างกายอะไรท่านไม่ได้ ท่านบอกผมว่าไอ้รากที่ได้มาจากตกเห็นจากท้องฟ้าท่านว่า ผมตัดแต่ผมชิ้นหนึ่งให้ผมเคี้ยวกลืนกิน ถ้าบอกว่ากินแล้วก็จะมี ดีมีโยคงกับพันชาตรีผมก็ทำตามท่านบอกท่านให้กระทงกระถาหลายอย่าง ก็รู้สึกว่าเป็นบุญวาสนาที่ได้ สัมผัสหลวงปู่ดูลใกล้ชิดกับอาจารย์สมชายวัดเขาสิกิม คือทางขึ้นบันไดท่านเดินเหมือนกับท่าน ยืนใกล้เลยแต่ว่าท่านบอกเน้นเข้ามาเน้นเข้ามา ก็นี่คือเราความจริงที่ได้ประสบการณ์ได้ใกล้ชิดพระอาจารย์ หลวงปู่ทั้งสองท่าน ในชีวิตนี้เกิดมา ซึ่งว่าได้ฟังประวัติของท่านแล้วเลื่อมใสมาก แต่ผมก็ได้เรียนวิชาจาก ครูบาอาจารย์ที่ผมได้ติดตาม หลายคาถา ทั้งตั้งสักทั้งอะไรน้ำมันให้ คาถายุยงคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด เสน่ห์มหานิยม ท่านเป็นเป็นพระสวย เป็นคนสวยพวกสมบัติสวย มีคาถาของดีมาก เคยเคยไปหมู่บ้านหนึ่งก็เป็นเห็น พี่ปงพี่ปอบบินว่อนผมก็ไม่กลัวเพราะพระอาจารย์ผมเก่ง ท่านสามารถปราบผีปอบได้ นี่คือผมเล่าประวัติให้ฟังว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ประสบการณ์เอง ได้ฟังมาจากใครได้ไปใกล้ชิดอาจารย์ปู่สมชายเขาสิกิมจริง อาจารย์ธรรมรีขอบคุณที่ติดตาม ฟังเรื่องราวความเป็นจริง นี่คือพระเกจิอาจารย์ดังสองท่าน หลวงปู่หงก็ดังปู่เจียม ปู่ปู่สามก็ดัง จังหวัดสุรินทร์ขอบคุณครับติดตามชมฟังหาความรู้ประสบการณ์